สวัสดีครับ นี่คือช่องหมอกาลิเลโอ คลิปนี้ไม่ใช่คำทำนายว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คุณจะรักดีหรือรักพัง แต่คือการอธิบายว่าทำไมลัคนาตุลถึงใช้ชีวิตด้วยการคำนึงถึงคนอื่นมากกว่าคนส่วนใหญ่ และทำไมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะบังคับให้คุณกลับมาถามคำถามกับตัวเองว่า ฉันใช้ชีวิตเพื่อรักษาความสมดุล หรือเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง ถ้าคุณฟังผ่าน คุณจะรู้สึกว่ามันฟังยาก แต่ถ้าคุณฟังลึก คุณจะเริ่มเห็นตัวตนที่แท้จริงของลัคนาตุล ในทางโหราศาสตร์ ลัคนาตุลถูกควบคุมโดยดาวศุกร์ ดาวศุกร์ไม่ใช่แค่ดาวแห่งความรัก แต่มันคือดาวของความสัมพันธ์ การแลกเปลี่ยน ความพอใจร่วม ความสมดุลระหว่างสองฝ่าย นั่นหมายความว่าตั้งแต่เกิดชีวิตของลัคนาตุลไม่เคยเป็นเรื่องของฉันคนเดียว ทุกการตัดสินใจจะมีคำถามแฝงอยู่เสมอว่า คนอื่นจะรู้สึกยังไง นี่ไม่ใช่นิสัย แต่มันคือโครงสร้างของลัคนา ลัคนาอื่นอาจถามว่าฉันต้องการอะไร แต่ลัคนาตุลจะถามก่อนว่า ถ้าฉันทำแบบนี้ คนอื่นจะโอเคไหม คุณมีความสามารถในการอ่านบรรยากาศ อ่านอารมณ์ อ่านความไม่สมดุลได้ไวมาก ในทางโหรนี่คือความสามารถขั้นสูง แต่ในทางชีวิต ถ้าใช้เกินพอดี มันจะกลายเป็นการละเลยความต้องการของตัวเอง และนี่คือรากของปัญหาลัคนาตุลแทบทุกคน ลัคนาตุลไม่ได้กลัวการตัดสินใจ แต่กลัวผลกระทบต่อความสัมพันธ์ คุณยอมชะลอ ยอมถอย ยอมประนีประนอมเพื่อรักษาความสงบ แต่ในเชิงโหร ดาวศุกร์ไม่ได้เกิดมาเพื่อให้คุณเสียเปรียบ มันเกิดมาเพื่อสร้างสมดุลที่ยุติธรรม เมื่อคุณยอมฝ่ายเดียวซ้ำๆ สมดุลจะพัง และชีวิตคุณจะเริ่มรู้สึกว่า ฉันอยู่ตรงนี้ แต่ฉันไม่มีตัวตน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไม่ใช่ปีที่คนอื่นเปลี่ยนไป แต่เป็นปีที่คุณเริ่มไม่สามารถฝืนตัวเองได้อีก คุณจะเริ่มรู้สึกว่า การประนีประนอมเดิมไม่ทำให้คุณสบายใจ ความสัมพันธ์บางแบบเริ่มดูไม่แฟร์ บทบาทที่เคยยอมรับเริ่มอึดอัด ในเชิงโหร นี่คือดาวใหญ่เข้ามาตรวจสอบความยุติธรรมในชีวิตคุณ ความเข้าใจผิดที่สุดของลัคนาตุลคือ ถ้าฉันดูแลทุกคนดี ทุกอย่างจะดีเอง แต่ในทางโหร ความสมดุลไม่เกิดจากการยอม มันเกิดจากการยืนในตำแหน่งที่ถูกต้อง ปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเก้า จะทำให้คุณแยกแยะได้ชัดว่า อะไรคือความสัมพันธ์ อะไรคือการเอาเปรียบ อะไรคือการร่วมมือ อะไรคือการแบก ถ้าคุณไม่แยก ชีวิตจะหนักขึ้นโดยไม่มีเหตุผล ลัคนาตุลไม่ได้อ่อนแอ แต่คุณให้ค่าความสัมพันธ์มากกว่าตัวเอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไม่ได้มาทำลายความสัมพันธ์ของคุณ แต่มาถามคุณว่า ความสมดุลนี้ยังยุติธรรมกับคุณอยู่หรือไม่ ก่อนจะพูดถึงการงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ต้องเข้าใจก่อนว่าคำว่างานของลัคนาตุลไม่ใช่แค่หน้าที่ แต่มันคือเวทีความสัมพันธ์ งานคือพื้นที่ที่คุณต้องประสานคน ลดแรงประทะ ทำให้ทุกฝ่ายอยู่ร่วมกันได้ คุณจะอึดอัดมากถ้างานเต็มไปด้วยความขัดแย้ง หรือการแข่งขันแบบแข็ง ในเชิงโหร นี่คือดาวศุกร์ทำงานในสนามอำนาจ ลัคนาตุลไม่ชอบการกดคน ไม่ชอบสั่ง ไม่ชอบบังคับ แต่ปัญหาคือ ถ้าคุณไม่มีอำนาจ คุณจะรักษาความยุติธรรมไม่ได้ คุณจะกลายเป็นคนกลางที่ต้องรับแรงกดจากทุกฝ่าย ในทางโหร นี่คืออำนาจเชิงสมดุล ไม่ใช่อำนาจเพื่อชนะ แต่เพื่อไม่ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งล้ำเส้น ลัคนาตุลมักลังเลไม่ใช่เพราะไม่รู้ แต่เพราะกลัวว่าการตัดสินใจจะทำให้ใครบางคนไม่พอใจ คุณจึงยืดเวลา ผลัดไปเรื่อยๆ ในระยะสั้นมันดูเหมือนสันติ แต่ในระยะยาว ระบบงานจะเริ่มไม่เคารพคุณ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดาวจะกดจุดนี้แรง บังคับให้คุณต้องเลือก ไม่ใช่เพื่อเอาชนะ แต่เพื่อรักษาสมดุลที่แท้จริง ปีนี้ลัคนาตุลจำนวนมาก จะรู้สึกว่า ฉันเป็นคนกลาง แต่ไม่ใครฟังฉันจริง ในเชิงโหร นี่คือสัญญาณว่า บทบาทที่คุณรับไม่สอดคล้องกับความรับผิดชอบที่แท้จริง คุณอาจรับผิดชอบมาก แต่มีสิทธิ์น้อย ถ้าไม่ปรับ งานจะกลายเป็นแหล่งดูดพลังชีวิต ทางรอดของลัคนาตุลไม่ใช่การแข็ง แต่คือความชัด ขอบเขตหน้าที่ สิทธิในการตัดสินใจ เสียงของคุณในระบบ คุณไม่จำเป็นต้องดุ แต่คุณต้องชัดก่อนสุภาพ ในเชิงโหร นี่คือการยกระดับดาวศุกร์ให้ทำงานคู่กับดาวเสาร์ คือสุภาพแต่ไม่อ่อน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า งานที่เหมาะกับลัคนาตุลคือ งานที่ต้องตัดสินใจเชิงสมดุล มีบทบาทเชิงนโยบาย มีอำนาจในระดับหนึ่ง ไม่ใช่แค่ประสาน แต่กำหนดกรอบ ถ้าคุณยังทำงานที่แค่ช่วยให้คนอื่นสบาย ปีนี้คุณจะเหนื่อยมากกว่าที่ควร ลัคนาตุลไม่ได้แพ้เพราะไม่กล้า แต่แพ้เพราะไม่ยอมใช้อำนาจที่ควรมี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไม่ได้บังคับให้คุณเป็นคนแข็ง แต่มันบังคับให้คุณชัดในตำแหน่งของตัวเอง สำหรับลัคนาตุล เงินไม่ใช่แค่รายได้ แต่มันคือดัชนีวัดความยุติธรรม ถ้าคุณได้น้อยกว่าที่ควร คุณจะรู้สึกอึดอัด ถ้าคุณได้มากเกินไป คุณจะรู้สึกผิด นี่คือดาวศุกร์ทำงานกับเงิน เงินจึงไม่ใช่เรื่องตัวเลข แต่มันคือความสมดุลระหว่างการให้และการได้รับ ลัคนาตุลมักลังเลเวลาเรียกร้องค่าตอบแทน เพราะคุณกลัวว่าการพูดเรื่องเงินจะทำลายความสัมพันธ์ คุณอาจรับงานราคาต่ำ ยืดเวลา หรือแบกรับต้นทุนแทน ในระยะสั้นทุกคนดูพอใจ แต่ในระยะยาว คุณจะเริ่มรู้สึกว่า ฉันถูกเอาเปรียบ แต่ฉันพูดไม่ได้ ในเชิงโหร นี่คือดาวศุกร์เสียสมดุลกับดาวอังคาร ปีนี้ระบบการเงินในชีวิตลัคนาตุลจะเริ่มพูดความจริง ความสัมพันธ์ที่ไม่แฟร์จะเริ่มกระทบเงิน ข้อตกลงที่คลุมเครือจะเริ่มสร้างความอึดอัด นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ในเชิงโหร นี่คือดาวใหญ่เข้ามาบังคับให้คุณจัดสมดุลใหม่ ลัคนาตุลมักคิดว่า ถ้าทุกคนโอเค ฉันก็โอเค แต่ในเชิงโหร ความค่าของคุณไม่ได้มาจากการทำให้ทุกคนพอใจ มันมาจากการยืนในตำแหน่งที่ยุติธรรมกับตัวเองด้วย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะสอนคุณว่า ความสงบที่แลกกับการเสียเปรียบ ไม่ใช่ความสงบ ทางรอดการเงินของลัคนาตุลไม่ใช่การแข็ง แต่คือการชัดก่อนเริ่ม ราคา ขอบเขตงาน เงื่อนไขแลกเปลี่ยน ถ้าคุณชัดตั้งแต่ต้น ความสัมพันธ์จะปลอดภัยกว่าการใจดีทีหลัง ในเชิงดาว นี่คือการให้ดาวศุกร์ทำงานร่วมกับดาวเสาร์ ถ้าลัคนาตุลยอมจัดระบบการเงินใหม่ คุณจะรู้สึกว่า เงินไม่ใช่เรื่องเครียดอีกต่อไป ไม่ใช่เพราะได้เงินมากขึ้นทันที แต่เพราะเงินไม่ขัดแย้งกับความรู้สึกผิดของคุณอีกต่อไป ลัคนาตุลไม่ได้ขาดเงินเพราะไม่เก่ง แต่เพราะคุณกลัวเสียความสัมพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไม่ได้บังคับให้คุณเป็นคนเห็นแก่ตัว แต่มันบังคับให้คุณยุติธรรมกับตัวเอง สำหรับลัคนาอื่น ความรักอาจเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แต่สำหรับลัคนาตุล ความรักคือโครงสร้างชีวิต คุณไม่สามารถแยกตัวตนออกจากความสัมพันธ์ได้จริง ถ้าความสัมพันธ์พัง ชีวิตทั้งระบบจะสั่น นี่ไม่ใช่ความอ่อนไหว แต่มันคือโครงสร้างดาวศุกร์ ลัคนาตุลต้องการความสัมพันธ์ที่เท่าเทียม แต่ปัญหาคือ คุณมักให้มากกว่าที่คุณได้ เพราะคุณเก่งในการปรับตัว คุณจะคิดว่าถ้าฉันยอมอีกนิด มันจะสมดุลเอง แต่ในความจริง สมดุลที่เกิดจากการยอมฝ่ายเดียวไม่ใช่สมดุล ลัคนาตุลไม่ชอบทะเลาะ คุณเลือกเงียบ รอ หรือเปลี่ยนเรื่อง แต่ในเชิงโหร ปัญหาที่ไม่ถูกพูดจะไม่หายไป มันจะสะสมและกลายเป็นความห่าง ปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเก้า ดาวจะไม่ยอมให้คุณเลี่ยงบทสนทนาที่จำเป็นอีกต่อไป ปีนี้ความสัมพันธ์ที่คลุมเครือหรือไม่แฟร์จะเริ่มทำให้คุณอึดอัดทางใจ ไม่ใช่เพราะอีกฝ่ายแย่ แต่เพราะคุณโตเกินโครงเดิม ในเชิงโหร นี่คือดาวเสาร์เข้ามาทดสอบพันธะใจ ทางรอดของลัคนาตุลไม่ใช่การหนี แต่คือการพูดอย่างยุติธรรม พูดในสิ่งที่คุณต้องการ พูดในสิ่งที่คุณไม่รับ พูดโดยไม่กล่าวโทษ นี่คือทักษะสูงของลัคนาตุล ใช้ดาวศุกร์ร่วมกับดาวพุธ สุภาพแต่ตรง ถ้าความสัมพันธ์ใดผ่านปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ความสัมพันธ์นั้นจะเปลี่ยนคุณภาพ จากการประคอง การร่วมทาง จากการรักษาสมดุล การเติบโตร่วม และถ้ามันไม่ผ่าน มันไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือการคืนสมดุลให้ชีวิตคุณ ลัคนาตุลไม่ได้รักผิด แต่คุณเลี่ยงความจริงนานเกินไป ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไม่ได้มาทำลายความรัก แต่มาถามคุณว่า ความสัมพันธ์นี้ยังยุติธรรมกับหัวใจคุณอยู่หรือไม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไม่ใช่ปีที่ลัคนาตุลจะสูญเสียทุกอย่าง แต่เป็นปีที่คุณไม่สามารถฝืนรักษาความสมดุลปลอมได้อีกต่อไป ความสัมพันธ์ งาน เงิน บทบาท สิ่งที่เคยพอทนได้ จะเริ่มไม่พอทน
ในเชิงโหรนี่ไม่ใช่โทษ แต่มันคือการคืนความรู้สึกให้กับตัวตนที่แท้จริง ถ้าลัคนาตุลยังคงเลี่ยงการพูดความจริง ยอมเพื่อความสงบ แบกเพื่อรักษาหน้า สัญญาณจะมาในรูปของ เหนื่อยใจโดยไม่มีเหตุ รู้สึกโดดเดี่ยวทั้งที่มีคนรอบตัว ไม่อยากตัดสินใจอะไรเลย ในเชิงโหร นี่คือดาวศุกร์ถูกกดด้วยโครงที่ไม่ยุติธรรม ถ้าฝืนต่อชีวิตจะนิ่ง แต่ใจจะค่อยๆหายไป ปีนี้ลัคนาตุลต้องยึดสามแกนนี้ หนึ่ง ความชัดมาก่อนความสุภาพ สุภาพโดยไม่ชัดคือการทำร้ายตัวเอง สอง สมดุลต้องรวมคุณเข้าไปด้วย ไม่ใช่สมดุลที่ทุกคนสบาย ยกเว้นคุณ สาม เลือกความยุติธรรมไม่ใช่ความเงียบ ความเงียบไม่ใช่สันติ ในเชิงโหร นี่คือการยกระดับดาวศุกร์ให้เป็นผู้กำหนดเกม ไม่ใช่ผู้ประคองเกม ถ้าคุณกล้ายืนในตำแหน่งของตัวเอง คุณจะได้ ความสัมพันธ์ที่ไม่ดูดพลัง งานที่ฟังเสียงคุณจริง การเงินที่ไม่ขัดใจ ความเบาภายใน นี่ไม่ใช่โชค แต่มันคือผลของการใช้ดาวศุกร์ในระดับที่ถูกต้อง คำเตือนสำคัญที่สุดของลัคนาตุลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือ อย่าเอาความสงบไปแลกกับการหายไปของตัวเอง คุณเกิดมาเพื่อสร้างสมดุล ไม่ใช่เพื่อเป็นพื้นที่ให้คนอื่นสบายฝ่ายเดียว ถ้าคุณยังเงียบเพื่อรักษาความสัมพันธ์ ปีนี้จะอึดอัด แต่ถ้าคุณพูดอย่างยุติธรรม ปีนี้จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตที่คุณไม่ต้องฝืนอีกต่อไป ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ แปลว่าคุณเริ่มเคารพความรู้สึกตัวเองแล้ว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไม่ได้ต้องการให้คุณเข้มแข็งขึ้น แต่มันต้องการให้คุณซื่อสัตย์กับตัวเอง ถ้าคุณทำได้ ลัคนาตุลจะไม่เสียสมดุล แต่จะได้ชีวิตที่สมดุลจริง ผมคือหมอกาลิเลโอ ขอให้ดวงดาวเป็นเพียงแสงนำทาง แต่คนที่กำหนดชีวิตคุณคือตัวคุณเอง แล้วพบกันในคลิปลัคนาถัดไปครับ